น้องซันสวยค่ะสวย
สวย ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องซันเขาพูดไม่เก่งนะ แต่เขาน่ารัก ตัวนี้เขาติดเพลินนะคะสวยค่ะ
<laughs> ค่ะเพอ
สอนพูดได้นะ ตัวผู้เขาจะพูดเก่งกว่า
พูดเก่งกว่า
ค่ะ ตัวเมียเขาจะพูดน้อย
ค่ะ เชื่องจับได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่จับได้ยังป้อนอยู่ค่ะ
ค่ะ
2 มื้อเช้าเย็น
แต่แข็งแรงนะเนี่ยเราอ่ะฮะ
แข็งแรงค่ะ แล้วหน้าหวานนะ หน้าหวานทุกตัวเลยแต่สวย
ค่ะ ค่ะ
7 เดือนนี่ไซส์ถ้ามันได้ขนาดนี้ถือว่าสวยนะ
ค่ะ
สีมันเริ่มผัดขน
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านจิตร-เล็กค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ค่ะ น้องซันมีอยู่5 ตัว
น้องซันสวยค่ะสวย
สวย ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องซันเขาพูดไม่เก่งนะ แต่เขาน่ารัก ใช่ค่ะ
<laughs> เน้นน่ารักเหรอลูกฮะ
ยังน่ารัก
โอ้แต่โตขึ้นนี่เสียงหนูเนาะ
อืม
ที่หนึ่งเลยไหมเนี่ย
ที่หนึ่งค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าสอบก็เขาได้ที่หนึ่งแล้วเขาอะแต่สีเขาสวย
ค่ะ
เขาสวยเขาน่ารักแหละ แต่เขาเสียงดังนิดนึง
ค่ะก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เนาะเพราะว่าขายกันได้ตั้งแต่ไข่นะ
ที่นิยมค่ะ ใช่ใช่
ค่ะอันนี้มีหลายไซส์เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ม
โตีแล้วก็มีเล็กก็มีค่ะ
3 ไซส์ ใช่
ราคาตอนนี้เป็นไงบ้างคะ sun conure
ราคาถ้าเป็นตัวเมียก็เปิดอยู่ 3,500
ค่ะ
ตอนนี้ราคาซันได้ราคานะ
ค่ะหมายถึงว่าในนี้เช็คเพศหมดแล้วเหรอคะ
เช็คเพศหมดแล้วค่ะ
อ๋อเช็คเพศแล้วค่ะ
ใช่ มีเมียอยู่ตัวเดียวค่ะ นั่นนะลูกกอกนั่นแหละค่ะตัวเมีย
<laughs> อ๋อ
ใช่
ตัวเล็กสุดอะนะ
ใช่ใช่
เพศเมีย
ใช่ค่ะ
เพศเมียราคาเท่าไหร่คะ
เพศเมียป้าขายอยู่ 3,500
3,500
ใช่ค่ะ
ตัวข้างในสุดนั่นน่ะโตกว่าเขาเลยมั้งน่ะแล้วป้าขายเท่าไหร่
ตัวเขานั้นตัวผู้ ตัวนั้น 3,200
อ๋อ3,200ค่ะ sun conure ช่วงนี้ก็มีเข้ามาตลอดไหมคะ
ค่ะ มีเข้ามาตลอด
ค่ะ อันนี้ก็เช็คเพศให้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะกำลังน่ารักเลยนะไซส์นี้นะ cockatiel เหลือหนึ่งเหรอลูก
<laughs> เหลือหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาติดเพลินนะคะสวยค่ะ
<laughs> ค่ะเพอ
สอนพูดได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เพศผู้เนาะจะผิวปากร้องเพลง
ดูแล้ว น่าจะผู้ค่ะ
ค่ะ อ่าฮะด
สีสวยูเหลืองค่ะ
ค่ะ สวยเลยอะราคาเท่าไหร่คะ
ป้าเปิดอยู่ 800ค่ะ
800ค่ะเหลืองเพอเลยอะนะ
ใช่เหลืองเฟอร์ค่ะ
สีอื่นๆยังพอมีเข้ามาไหมคะ
มีเข้ามาค่ะ พอดีจังหวะเราขายหมด
แต่ว่าวันนี้หมด <laughs> ค่ะ
จะห่วงไว้ก็ไม่ได้เด
ปล่อยไปเลยค่ะ <laughs> ค่ะก็มีเข้ามาตลอดนะ
ค่ะ มีเข้ามาตลอด
อยากได้สีไหนก็ลองติดต่อสอบถามได้
ได้ค่ะ
cockatiel ก็ ตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้ก็สามารถที่จะฝึกสอนร้องเพลงนะค่ะ
ใช่ คุกกี้ได
คุกกี้้ อุ๊ย ตัวเบ้อเร่อเลยเราอะ
อืม ยืนเหมือนคนแก่เลย
อ๋อ
ดำปืดเลยคนนั้นอ่ะ
<laughs> สีออกแล้วนั่นอะ
สีออกแล้วค่ะสีเขียวไข่เล็กซัดตัวนี้ก็ฝึกพูดได้พูดเก่งด้วย
ค่ะ สีเขียว เพศผู้กับเพศเมียเขาจะพูดเก่งเหมือนกันไหมคะหรือ
ค่ะตัวผู้เขาจะพูดเก่งกว่า
พูดเก่งกว่า
ค่ะตัวเมียเขาจะพูดน้อย
ค่ะ เพศเมียจะพูดน้อยกว่า
ใช่ แต่เพศ แต่สีแล้วแต่คนชอบนะเขียวแดงว่านไป
ค่ะ อันนี้เป็นเพศผู้นะสีเขียว
เพศผู้ค่ะสีเขียว
ค่ะ ถ้าเป็นเพศเมียก็สีแดง
สีแดง
เพศเมียมีเข้ามาไหมคะตอนนี้
เพิ่งขายไปเมื่อวันก่อนนั่นนะคะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่เพศเมีย
เพศเมียป้าขายอยู่10,000
10,000ค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้ก็
ใช่ค่ะ เพศผู้ก็8,000
8,000เพศเมียจะราคาสูงกว่าเพศผู้หน่อยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ตามไซส์ด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ เอาตามไซส์ด้วย
ใช่
ค่ะ นิ่งเลยอ่ะ
ยืนโชว์เลย
ใช่อ่ะ
สง่าเนาะสวยนะเขาตัวใหญ่นะกินเก่งกิน30นะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูมเลิฟเบิร์ด cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
โนรี rainbow นะคะเชื่องค่ะนก2 เดือน
ค่ะ อ๋อ นกเชื่อง
ใช่เชื่องมาก
เชื่อง จับได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่จับได้ยังป้อนอยู่ค่ะ2มื้อเช้าเย็น
ค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มี yellow side
ค่ะ
yellow side ตัวหนึ่งค่ะ
Yellow side
rainbow โนรี rainbow นี่สอนพูดได้นะคะ
ค่ะ
สอนพูดได้แล้วพูดเสียงน่ารักด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี yellow side
ค่ะ Yellow side ราคาเท่าไหร่คะ
yellow side ป้าขายอยู่1,100ค่ะ ใช
1,100
่
แล้วโนรีล่ะคะ
rainbow ขายอยู่5,000ค่ะ
ค่ะ อันนี้เขาเชื่องนะ คุณป้าจับเล่นได้
ค่ะ
โตลูกป้อนใช่ไหมคะนี้
ใช่ คุณป้าป้อนมาตั้งแต่ลูกป้อน
ค่ะ
เล็กๆเลย
ก็สามารถที่จะสอนพูดได้
ใช่ใช่
ค่ะ
เอ็นดูเขาน่ารัก
น่ารักใช่ไหมคะ นิ่งเลยอะตอนนี้เอาหลับด้วย
หลับ
หนู
หลับแข่งกันเหรอลูกฮะ
ทำงานก่อน เด็กๆ โชว์ความสวยหน่อย อุ้ยหลับหลับ <laughs> หลับ
Yellow side โอ้ไม่มองใครเลยลูกหลับแบบเนีย้นมากเลยอ่ะ
โอ กินอิ่มแล้วหลับเลยค่ะ วันนี้เราไม่เจอลูกป้อนกินชีกเหมือนกันเนาะ
มันหมดค่ะมันหมด
ค่ะแต่ก็ยังมีเข้ามานะคะ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
จังหวะเรามาของมันน้อยอ่ะ
ค่ะ
เออ
ก็หมุนเวียนเข้ามาตลอดนะอยากได้
ค่ะหมุนเวียนเข้ามาตลอด
นกชนิดไหนก็ลองติดต่อสอบถามได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ cinnamon ค่ะเพศ
ค่ะ
เพศเมียนะ
อ๋อป้าเช็คเพศแล้ว
เช็ดเพศแล้ว
ค่ะ
ใครต้องการมารับได้เลย
ยังเชื่องไหมป้าตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่เชื่องค่ะ
ไม่เชื่องแล้วนะ
ตัวนี้ป้าไม่ได้ป้อนมาตั้งแต่เล็กตอนนี้โตแล้วค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะเนี้ย
อายุก็ประมาณ3 เดือน4 เดือน
ค่ะไม่เชื่องนะ
ค่ะ ไม่เชื่อง
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาก็อยู่ที่1,200
1,200
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเลิฟเบิร์ดก็มีอยู่ไม่ขอบอ่ะมีอยู่ 5 ตัว
ค่ะ อ๋อนี่ไม่ขอบนะค่ะ
ใช่ ไม่ขอบอยู่5 ตัว
คุณป้ากระจายกันอยู่แยกกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะ
มีกรงนี้ด้วยมีอยู่ 3 ตัว
ไม่ขอบเหมือนกันค่ะ
สามไม่ขอบ
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยคุณป้า
นี่ประมาณ4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนค่ะ
ไม่ขอบตา
ใช่กำลังสวยค่ะเริ่มสวยแล้ว
ค่ะ
สีเริ่มมาแล้วค่ะหัวเริ่มครอบแล้ว
เดี๋ยวถ้าโตก็จะสวยกว่านี้นะ
ใช่ค่ะยิ่งโตเขายิ่งสวยนก8-9
อันนี้สีกำลังมา
เดือนนะคะสีมาหมดแล้วหัวจะครอบ
ค่ะ
ส้มก็คือส้มมันถึง ไหล่เลย
ค่ะ
ใช่
อายุเท่าไหร่ถ้าเลิฟเบิร์ดถึงจะเริ่มผสมพันธุ์1 ปี
ปีหนึ่ง อ๋อ 1 ปี
ค่ะ1 ปีนะกำลังดีนะคะ
ใช่ค่ะใช่กำลังดี
ค่ะอันนี้คุณป้าขายราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่400ค่ะ
ตัวละ 400ค่ะ
ใช่ค่ะตัวละ 400
ไซส์นี้เขาเช็คเพศได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
จับตะเกียบได้แล้วใช่ไหม
จับตะเกียบได้แล้ว
ชัวร์ไหมคะถ้าไซส์ประมาณนี้
ประมาณ 80% ใช่ค่ะ
80% ค่ะแต่ถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยก็ต้องนกโต
ใช่
อายุเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะนี่ นกซันนะคะ
ซัน
นกประมาณ7 เดือนค่ะเพศผู้ทั้งคู่
7 เดือน อ๋อเช็คเพศแล้วเป็นเพศผู้ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะเช็คเพศแล้วใช่ค่ะใช่
บางเพื่อนเต็มเลยอ่ะเราอ่ะ
ค่ะ
เห็นละเห็นละ
เพศผู้ทั้งคู่แต่สวย
ค่ะ
7 เดือนนี้ไซส์ถ้ามันได้ขนาดนี้ถือว่าสวยนะ
ค่ะ
สีมันเริ่มผัดขนเริ่มผัดขนพอผัดขนนี้ผัดขนครั้งที่2ก็จะเหลืองมากกว่านี้
ค่ะ อ๋อจะเหลืองมากกว่านี้นะค่ะอันนี้คือ7
ใช่ค่ะ
เดือนนะ
7-8 เดือนได้
7-8 เดือนป้อนมาตั้งแต่เล็กไหมคะนี้
จ้ะ ตัวนี้ใช่ใช่ลูกค้าเขาป้อนมาแล้วเพิ่งมาส่งป้าใช่
อ๋อ น่าจะไม่ค่อยเชื่องแล้วมั้งคะถ้าอย่างนี้ไม่เชื่องนะ
ไม่เชื่องใช่
ค่ะอันนี้ก็คุณป้าเช็คเพศให้เรียบร้อยนะ
ค่ะตัวเพศผู้ค่ะ
ค่ะเพศผู้ทั้งคู่ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ราคาอยู่ที่ 4,500 ค่ะ
ค่ะ 4,500ค่ะ เนี่ยจะเข้ามาไหมลูกฮะ
<laughs>
จะเข้ามาไหม เต็มไหมเต็มกล้องเลยไหม
เต็มกล้องไหมสวย
<laughs> เป็นไงเต็มไหม
อะไรกันคะอะไรกันคะ กินเก่งค่ะแข็งแรงตัวใหญ่
กินเก่งนะคะ ค่ะ
นั่นผู้ทั้งคู่นะคะ ผู้ทั้งคู่นะอย่าหลอกนะคะป้อนน้ำลายกันนึกว่าผู้เมียเปล่าค่ะผู้ทั้งคู่
<laughs> คู่ทั้งคู่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ลูกค้าเขาป้อนไซส์มาให้อ่ะค่ะก็ยังเชื่องอยู่
ค่ะ อ๋อยังเชื่องใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะมี 4 ตัว โตมาจากลูกป้อนเพราะแม่มันไม่ป้อนไง
สีเดียวกันเลยนะเราอ่ะ หงหยกนะ
หงโยก
ค่ะ
น่าสงสารเพราะแม่ไม่ป้อนลูกเขาก็เลยมาป้อนน่ารักดี
ค่ะ ค่ะ คุณป้าขายเท่าไหร่ถ้าเป็นหงหยกไซส์เนี้ย
ตัวนี้อยู่ที่120ค่ะ
ค่ะ120นะ
ใช
ยังพ่อเชื่องเชื่องนะ เพราะว่า
ค่ะยังพอเชื่องเชื่องอยู่
ค่ะ เจ้าของเดิมป้อนมา
ป้อนมาค่ะพ่อแม่เขาไม่ป้อนเขาก็เลยป้อน
ค่ะ อ่า ค่ะ นกบางคู่ก็จะไม่ป้อนลูกใช่ไหม
ใช่ใช่บางคู่ไม่ป้อนลูกเราก็ต้องล้วงมาช่วยเขาป้อน
ค่ะ ค่ะ
ป้อนมี5ตัวป้าขายไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ยคอกหนึ่งมี5ตัวเลยนะ
อ๋อข้อนี้ได้5ตัวเลยเหรอคะ
ใช่พ่อแม่มันก็ป้อนไม่ไหวอะนะ
อ๋อ
ใช่เขาก็ล้วงออกมาช่วยป้อน
ค่ะ บางคู่ก็ป้อนลูกดีดีนะ
อู้ ใช่
ค่ะ แล้วแต่บางคู่นะ
ใช่
ค่ะ แต่แข็งแรงนะเนี่ยเราอ่ะฮะ
แข็งแรงค่ะ แล้วหน้าหวานนะหน้าหวานทุกตัวเลย
ค่ะ <laughs> มีผู้กี่ตัวเนี่ยปลาเริ่มออกยัง
ดูแล้วผู้หมดเลยมั้งคะนั่นน่ะ
<laughs> จมูกเข้มหมดเลยใช่ไหมลูก
เข้มหมดเลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็เนี่ยดูแล้วก็ผู้หรือเมีย ใช่ไหมคะตัวกลางเมีย
เมียเหรอคะ ตรงกลางใช่ไหม
อ๋
น่าจะเมียใช่ไหม
อ
เดี๋ยวรอลุ้นอีกหน่อยนะลูกเนาะ
น่าจะเมียสองผู้สองปะ นะแล้วฝั่งนี้คือผู้นะฝั่งนั้นเมีย
ค่ะ ต้อง
ได้คู่แต่ว่ามันเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ ต้องสังเกตดีๆนะ เพราะเขายังเล็กนะ
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะ
แต่หน้าหวานอ่ะ ดูมีเขาด้วยเห็นนะ
<laughs>
เขาสวยด้วย ทางร้านมีจำหน่ายพวกไม้สับด้วยนะคะ
ค่ะ
มี10 โล
ค่ะ
กับ5โลค่ะ มี2ไซส์มี2 เบอร์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเบอร์6เบอร์8
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ทั้งอาหารนะ
ทั้งอาหารทั้งขวดน้ำอุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะครบ
อุปกรณ์ ค่ะ
ค่ะ ใช
อาหาร่นี่ก็มีแบ่งด้วยใช่ไหมคุณป้า
มีค่ะมีแบ่งมีกระสอบ
มีเป็นกระสอบด้วยใช่ไหม ค่ะ
เนี่ยทางร้านก็คือมีกระสอบทุกไซส์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีราคาส่งราคาขายปลีก
ขายปลีกขายส่งขายปลีกนะ
มีหมดค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะก็คือจะถ้าเป็นตัวนี้เราก็จะโชว์เนื้อให้ดูให้ลูกค้าดูลูกค้าจะเอาเป็นกิโลก็ได้หรือจะยกกระสอบก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะเปิดตั้งแต่8
ค่ะ
โมงถึง6 โมงเย็นนะคะ
ค่ะ
ใช่
ก็จะอยู่ในซอยนะ
ซอย14
ซอย14 ค่ะ
ค่ะ
เข้าได้2ทางเลยนะคะ
เขาได้ 2ทางค่ะ
ค่ะ
ที่ทางร้านก็จะมีแบ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าต้องการน้อยเราก็แบ่งให้ค่ะ
ค่ะ
มีแบ่งมีวิตามินมีคือทุกอย่างครบได้เลยค่ะเดินเข้ามานี่
ค่ะ
เดินออกไปตัวเบาได้เลยนะคะ
<laughs>
กระเป๋าตังค์ <laughs> เห็นไหมน้องเขาหัวร้อนนี่ก็กำลังจะตัวเบาเหมือนกัน
อันนี้ <laughs> มาซื้อใช่ไหม
เข้ามานี่ก็คือออกไปตัวเบาหวิงเลย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราส่งได้ไหมคะคุณป้า
นี่แหละค่ะ ส่งได้ค่ะถ้าเป็นพวกอาหารส่งต่างจังหวัดได้นะคะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นนกก็ต้องมาคุยกันเป็นเคส by เคสนะ
ใช่ค่ะถ้าใช่ใช่ใช่เป็นเคสไป
ค่ะ